มนุษย์จึงอยู่ภายใต้ความบาปคำแช่งสาป บางคนเกิดมาทำดีไม่ได้ดีมีถมไป ขยันและโดนโกงมีทั่วไป ขยันและเป็นหนี้ชีวิตของมนุษย์เต็มไปด้วยคำสาปแช่งเพราะเราไม่หลุดพ้นจากบาปเวรกรรมถ้าการเวียนว่ายตายเกิดมีจริงเกิดมาหนึ่งชาติอกหักเรียนหนักทำงานหนักตายอกหักเรียนหนักทำงานหนักตายอกหักเรียนหนักทำงานหนัก เจ็บป่วยตาย ชีวิตของเราวนอยู่ในลูปนี้ไม่มีที่สิ้นสุดชีวิตของเราล้วนเวียนว่ายตายเกิดหาความสุขที่แท้จริงไม่ได้บ้านเราสอนมาแบบนี้ไอ้หวังตายแน่ตายแน่ไอ้หวังวันนี้ผมมาประกาศความหวังแห่งชีวิตนิรันดร์ให้แก่ท่านทุกคนในค่ำคืนนี้ดินสอต้องมียางลบปากกาต้องมีลิควิดคนทำผิดต้องมีพระเยซูเจ้ากรรมนายเวรมาเพื่อแช่งคนบาปสาปคนจนปล้นคนทุกข์จุกกระจายตายอย่างเขียดแต่พระเยซูคริสต์มาเพื่อช่วยคนบาปปราบความจนสนคนทุกข์ปลุกคนตาย bye bye นรกบึงไฟการทำบาปเป็นเรื่องธรรมดาของมนุษย์แต่การให้อภัยไม่สิ้นสุดเป็นเรื่องธรรมชาติของพระเจ้ากระดิ่งจะไม่ใช่กระดิ่งถ้าคุณไม่สั่นมัน บทเพลงจะไม่ใช่เพลงถ้าคุณไม่บรรเลงแล้วร้องมัน ความรักจะไม่ใช่ความรักเมื่อไม่มีการยอมสละมอบอะไรบางอย่างให้แก่กันและกัน พระเจ้าบอกว่าเพราะว่าพระเจ้าทรงรักโลกเพราะว่าพระเจ้าทรงรักชลบุรีจึงได้ยอมสละพระบุตรองค์เดียวของพระองค์เพื่อชลบุรีผู้ใดก็ตามที่ได้ยินและเชื่อวางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์